สวัสดีครับมาฝากกับผมเซลล์ปุ้ยครับผม วันนี้พามาออกบูธนะครับอยู่บ้านสนามชัยครับผมตำบลหนองกุ้ง อำเภอโนนคูนนะครับผม อารมณ์มาโซ่สองคันครับ ตัวนี้ไว้เอ็มหาหนึ่งครับผม หรือหาสิบเอ็ดแรงนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับผม รับรถศูนย์บาทนะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับไม่มีฐานพ่วนลอตเตอรี่นะครับ เสียงนิ่มๆนะครับผมตัวนี้สี่สูบนะครับผม
ไปจากไงเลย
เดี๋ยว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 เอาไปให้ เอาครับ หัวบ่ล่ะโอเค ต่อไปภาษาสิบเก้าครับผม ลูกค้าพามได้ทันมาแวะเบื้องได้นะครับผม กับแทรกเตอร์ยันมานะครับกับโปรโมชั่นที่ดีครับช่วงนี้ ใจงวดใหญ่ปีเจ็ดศูนย์นะครับ ห้องที่ยี่สิบสี่ครับผม วันที่ยี่สิบสี่มือจุดถ่ายนะครับของบูธนะครับ อ่ะตัวนี้สามสิบเก้าแรงครับผมตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สามสิบเก้า อี เอฟ สามเก้าสาม เอ ครับผม ตัวนี้ได้ไฟหนาใหม่ครับ นี่ครับถอยเสียแถมให้นะครับผมตัวนี้อุปกรณ์เสริมนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะเบื้องได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เก้าครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับช่วงนี้รถไถนะครับ เอารถไปใส่ก่อนนะครับ ใส่งวดที่หนึ่งปีหน้านะครับผม กับสามสิบเก้าแดงนะครับ
สออัวนอสวน
อย่าลืมนะครับเด้อครับแวะเบิกได้นะครับผมลูกค้าผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่บ้านสนามชัยครับผมตำบลหนองกุ้งนะครับผม อำเภอดอนคูนนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ